ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึงครับ ใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ลงคลิปช้านิดนึงเนาะ เพราะว่ามีงานราษฎร์งานหลวงเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้เนาะ อ่ะ วันนี้นะครับเป็นวันเปลี่ยนอีเวนต์เนาะ ก็จะมีจี้ใหม่มาให้เรานะครับ เป็นจี้ที่ความสามารถเป็นเหมือนจี้วันเด็กแต่ว่าเปลี่ยนรูปร่างหน้าตานะครับ นั่นคือบัตรเชิญของกระต่ายกระโดดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารัก แล้วก็กระเป๋าสตางค์ใหม่ของหนูยิ้ม 2003 ด้วยนะครับ 3 จี้กันเลย แต่ว่าเป็นจี้ฟรีแค่ 1 ชิ้นเนาะ อ่ะ ชิ้นไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ไปดูที่บัตรเชิญกระต่ายกันก่อนนะครับ บัตรเชิญกระต่ายนะครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ 50% เนาะที่จะเพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่าและย้าย ตัวเองไปยัง เมืองของตัวเองไปยังพื้นที่ของฉัน แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คนะครับมีโอกาส 65% นะครับจ่าย 70% ของค่าผ่านทางพื้นฐานเนาะแล้วก็เรียกฝั่งตรงข้าม1คนแบบสุ่มมาที่เรา จี้ชิ้นนี้นะ บอกเลยว่าออฟที่โหดคือเมื่อตกเมืองแล้วได้เงินคืน combo คอมจอยมาก แล้วก็ตัวละครที่จะเล่น จี้ชิ้นนี้ได้เนี่ย จะต้องเป็นตัวละครที่ ถูกต้องนะครับ สามารถชาร์จโล่ได้ หรือไม่ก็ใช้หมวก ไทเทเนียม ตัวอะไรอนูบิส เกรตาก็ได้นะ เพราะว่าเกรตาที่จะเข้ามาเนี่ยเขามีชาร์จโล่ภายในตัวใช่ป่ะ แล้วก็เป็นจัดงานโอลิมปิกด้วย ก็ยิ่งตกเมืองยิ่ง อะไรนะ ยิ่งตกเมืองยิ่งกับเมืองยิ่งโจมตีเยอะ แล้วก็เชิญด้วย น่าหาไหม คิดดูก่อน ถ้าสุ่มของดองแล้วออกง่าย ก็จะหาต่อ แต่ถ้าไม่ง่ายก็นะ โอเค ตามนั้นแหละ ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ ต่อมานะครับ เป็นไพ่ทาโร่กระต่ายน่ารักนะครับ ก็เอฟเฟกต์เหมือนกับไพ่ทาโร่ธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่ามีความสามารถเพิ่มมาก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ ก็คือเพิ่มค่าผ่านทาง 100% แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับ มาด้วยกัน 2 เวอร์ชันเนาะ ทั้ง 2 จี้เลยก็มีแบบธรรมดากับ Limited Edition อันเนี้ย ไม่เข้าใจ บัตรเชิญของกระต่ายกระโดด แต่พอเปลี่ยนกลายเป็นหมา นะครับ อ่ะ ส่วนจี้ชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือ กระเป๋าสตางค์ใหม่หนูยิ้มนะครับ เอฟเฟกต์ก็คือเมื่อก่อสร้าง3หลังนะครับมีโอกาส 70% นะครับ ย้ายไปยังจุดสตาร์ทเนาะ หลังเธออะไรเนี่ย หลัง turn ที่2นะครับ skill จะ ลดลงนะครับจาก 70% เหลือแค่ 20% นะครับ ก็คือเป็นแปน monster เวอร์ชันมินินั่นเองนะครับ แล้วก็ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ รับ marble 70% ของค่าก่อสร้าง หมายความว่าอะไร หมายความว่าในอนาคตมีแผนที่เขาจะแจกเอลโรนีเพราะว่าจี้ชิ้นเนี้ยมัน support เอลโรนีหรือว่าตัวบางตัวที่ตกมุมแล้ว ไม่ใช่ตกมุมสิ ตกจุดสตาร์ทแล้วสร้างเมืองได้เยอะๆ อีกตัวหนึ่งก็คือถูกต้องไดริสนั่นเองนะครับ ใครมีไดริสแล้ว เตรียมหาจี้นี้ บอกเลยว่าจี้นี้เป็นจี้ฟรี ไม่จำเป็นต้องใช้เพชรหานะครับ วิธีการตามหากันดีกว่า วิธีการตามหานะครับ เราจะต้องรวบรวมสิ่งที่เรียกว่า หินอัญเชิญจี้เครื่องรางซูเปอร์ล้มละลายเนาะซูเปอร์เอส4ชิ้นนะครับมาแลกเป็นกระต่ายกระโดดบัตรเชิญหรือจะเป็นไพ่ทะลุหมีน่ารักเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับส่วนวิธีการตามหา S ต้องรวบรวมโบกระต่ายนะครับ3ชิ้นและรองเท้า กระโดดกระต่าย A บวก2ชิ้นเนาะหา4ชิ้นหมายความว่า A ใช้ 12 A บวกใช้ไม่พูดอย่างA บวกใช้8A บวกใช้8 A ใช้12นะครับแล้วทุกครั้งที่เรารวบรวมโบได้3อันนะครับก็สามารถนำมาแลกเป็น จี้เครื่องรางสุดฮิตตามนี้ได้เลยเนาะได้แน่ๆ3ชิ้นล่างนะครับชิ้นบนๆก็อธิษฐานเอาเด้อหรือว่าถ้าเกิดว่า ไม่อยากได้จี้ใหม่หาถุงมือไททันก็ได้เนาะหรือหาหนามน้ำแข็งสปิดก็ได้นะครับใช้เพียงแค่3ชิ้นเท่านั้น ยังมีคนใช้อยู่หรอถุงมือไททัน โอเคอันนี้เป็นแบบ limited edition เนาะ limited edition แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับกิจกรรมเนาะเล่นแพ้ก็ได้เพชร กระเป๋าสตางค์ใหม่นะครับล็อกอินเนาะเก็บ กระเป๋าอันนี้ให้ครบ7ชิ้นแล้วก็มาแลกเป็นกระเป๋าสตางค์หนูยิ้มเนาะแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วละมั้งสำหรับอีเวนต์นี้ไปดูกันที่การล็อกอินดีกว่ามันต้องมาแล้วนี่ไงกระเป๋าตังค์หนูยิ้มมาแล้วเก็บไปเลย เก็บไปก่อนนะครับอะไรเก็บได้เก็บไปก่อน เห็นไหมบอกแล้ววันนี้ยุ่งจริงๆยุ่งจะแบบยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลย บิสกิตซูเปอร์บูก็คือไม่ได้เล่นเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เล่นเหมือนกันอัตราการ drop ครับอัตราการ drop อัตราการ drop นะครับอัตราการ drop ไหนเปิดซิเปิดซิเปิดซิ ขออนุญาตพูดถึงแค่ A บวกกับ A เนาะส่วนจี้ชิ้นอื่นขออนุญาตไม่พูดเพราะว่าโอกาสมันออกน้อยมากนะครับA บวกอยู่ที่ 1.1% ครับโบกระต่าย A อยู่ที่ 2.9 นะครับก็ 8,000 เพชรนะครับขั้นต่ำเนาะในการปิดอีเวนต์นี้8,000 เพชรนะครับใครดวงดีปิดน้อยนะครับใครดวงไม่ดีปิดมาก ถามว่าบัตรเชิญกระต่ายเหมาะกับตัวอะไรฮารายองก็เหมาะนะใครมีฮารายองเอาบัตรเชิญกระต่ายไปเล่น ก็น่าจะโหดอยู่น่าจะแปลว่า นั่นน่ะสิเรามีฮารายองนะ เราควรหาไหม เราควรหาไหมที่รัก เราคิดว่าเราควรหาไหมเราอยากเก็บเพชรเอาไปเยอะๆเพราะเพิ่งจะกลับมา 28,000อะคิดดูดิ 28,000แล้วไม่รู้ว่า 8,000 นี้จะออกหรือเปล่าด้วยนะครับสำหรับจี้เราเปิดของฟรีไหมไม่รู้จะมีของฟรีอยู่หรือเปล่านะเพราะว่า ไม่ได้สังเกตเลยช่วงนี้เกมไม่ค่อยได้เข้าเอาจริงๆเข้ามาเล่นเก็บแจแล้วก็ออกแค่นั้นเองไม่ค่อยได้เข้าเกมเลยช่วงนี้ทุกคน ช่างมันนะครับของฟรีไม่ลองมาดูที่ลูกอมดาวดีกว่านี่ไง มีให้ซื้อสรุปว่า A บวกใช้A สามารถหาแค่11ชิ้นก็ได้เพราะว่า ได้จากไอ้นี้ได้จาก ลูกอมดาวอีก1ชิ้นสุ่มคะแนนลัคกี้ไปก่อน โบ มันน่าหาไหมอะหรือจะรอเวอร์ชัน dark รอเวอร์ชัน dark ดีไหมโบ คือมันอนาคตอะมันใช้ได้กับตัวละครโอลิมปิกหลายตัวไง เอลินอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ เน้นแบบตกแล้วก็ โจมตีรัวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับเมือง ก็นะ มันเป็นเรื่องของอนาคตอะเดี๋ยวเราจะสุ่มหาไว้ มีไว้ใช่ว่าดีกว่า จะใช้แล้วไม่มี อู้ได้บัวมาหนึ่งอัน แต่ สิ่งที่ออกยากคืออะไร รองเท้ากระต่ายนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์ในวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก่อนจะจากกันไปขอแจ้งเรื่องให้สักนิดนึงคือจะบอกว่าช่วงนี้เรา ธุระเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิจัยหรือว่าเรื่องส่วนตัวเนาะยังไงถ้าเกิดลงคลิปช้าหรือว่าลงคลิป late ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด